ความยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวข้าวและ ลุยเพื่อมามาสึกนึกถึงความเป็นไทยที่ความให้เป็นเรา
สวัสดีพี่น้อง ที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมกับพรรคประชาไทยในวันนี้ นะครับผมจะไปเอาที่ดินของรัฐที่มันว่างเปล่าเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่สวนสาธารณะที่ป่าสงวนที่มันเสื่อมโทรมที่อะไรต่างๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยเยอะมาก321ล้านไร่เนี่ยแบ่งเป็นโซนแบ่งเป็นโซนนี่ของประเทศไทย321ล้านไร่นะประเทศไทยทั้งหมดนี่321ล้านไร่แบ่งเป็นที่ที่มีโฉนดเนี่ยไม่เท่าไรเองไม่ประมาณ100กว่าล้านไร่เศษไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมีสปก.มีนส3เนี่ยอีกประมาณ100กว่าล้านไร่ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะทำยังไงไอ้ที่สาธารณประโยชน์ทั้งหลายเนี่ย ที่มันเสื่อมโทรมแล้วเนี่ย นะครับเอาไปออกกฎหมายยกเลิกเป็นของราชการเอามาแจกให้พี่น้องประชาชนแต่มันต้องออกกฎหมายดิแม่ ออกกฎหมายใครเป็นคนออกรู้ไหม มันต้องรัฐสภาเป็นคนออก เข้าใจไหมพ่อ
มันสำปะหลังราคาตกใช่หรือไม่ แล้วถ้าสมมติพ่อเป็นสสพ่อจะแก้อย่างไร ก็หาตลาดโลกใช่หรือไม่ ไม่ใช่เอามันสำปะหลังมาขายในไทยมันไม่บ่แม่แล้ว ต้องไปเปิดตลาดโลกอ้าว พี่โนมรูปหล่อ ขอเสียงหน่อยเสียงแรกเลยคงจะเป็นกรอบเจรจา EU นะครับดูที่สภาก็ว่ายังไงพี่
ครับอีกประเด็นหนึ่งมติคณะรัฐมนตรี วันนี้เนี่ยนะครับเห็นชอบในการเปิดตลาดสินค้าทางการเกษตร ตามกรอบ ความตกลง องค์การค้าโลกหรือ WTO นะครับติดตามทีมโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวเรื่องนี้ครับ
ครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรก็น่าจะดีใจนะครับ ก็เป็นมติครม.ก็มีเห็นชอบนะครับ เป็นการเปิดตลาดสินค้าเกษตร ตามกรอบความตกลงองค์กรการค้าโลกหรือ WTO นะครับ ให้มีกำหนดระยะเวลาในการอนุมัติตัวนี้ที่ระยะเวลา 1 ปี ก็คือปี 2568 ถึง 2569 นะครับ ก็จะเป็นสินค้าเกษตร 4 ตัวหลักนะครับ ที่จะมีโควต้านะครับ แล้วก็มีการเก็บอัตราภาษี แล้วก็ช่วงเวลานำเข้าที่มีการควบคุมเข้ามานะครับ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์หัวหอมใหญ่นะครับ ชนิดแรกนะครับ ชนิดต่อไปก็คือหัวหอมใหญ่ ชนิดแห้งและเป็นผงและแห้งไม่เป็นผง มติครม.ก็มีเห็นชอบนะครับ เป็นการเปิดตลาดสินค้าเกษตร ตามกรอบความตกลงองค์กรการค้าโลกหรือ WTO นะครับ ให้มีกำหนดระยะเวลาในการอนุมัติตัวนี้ที่ระยะเวลา 1 ปี ก็คือปี 2568 ถึง 2569 นะครับ ก็จะเป็นสินค้าเกษตร 4 ตัวหลักนะครับ ที่จะมีโควต้านะครับ แล้วก็มีการเก็บอัตราภาษี แล้วก็ช่วงเวลานำเข้าที่มีการควบคุมเข้ามานะครับ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์หัวหอมใหญ่นะครับ ชนิดแรกนะครับ ชนิดต่อไปก็คือหัวหอมใหญ่ ชนิดแห้งและเป็นผงและแห้งไม่เป็นผง อันที่ 3 ก็จะเป็น หัวพันธุ์มันฝรั่ง ส่วนอันที่ 4 ก็คือหัวพันธุ์หัวมันฝรั่งสดเพื่อแปรรูปนะครับ ก็แต่ละตัวก็จะมีโควต้าที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีการ ผลักดันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศนะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็จะมีตัวหลักๆก็คือเมล็ดพันธุ์หัวหอมใหญ่นะครับ ที่อัตราภาษีจะ กลับลงมาอยู่ที่ 0% นะครับ แล้วก็จะมีหัวมัน ฝรั่งอีกตัวหนึ่งที่ 0% และเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนได้ข้อมูลนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น 3 เรื่องตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับแนะนำพรรคประชาไทยเห็นด้วยนะครับกับรัฐบาล ในการเปิดตลาดสินค้าทางการเกษตร นะครับตามกรอบความตกลงขององค์กรการค้าโลกหรือ WTO นะครับแต่ขอให้เพิ่มจำนวนผลิตผลทางการเกษตรไปอีกหลายๆรายการเพราะว่าประเทศไทยเรานั้นมีสินค้าทางการเกษตรมากมายทีเดียว และส่งเสริมให้ครัวไทยสู่ครัวโลกครับ